สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะวันนี้ธีรพัฒน์ก็พามาปล่อยรถยกโฟล์คลิฟต์2คันนะครับเป็นรุ่นแกนเดีย 2.5 ตันเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเสาที่ยังไม่ได้ติดตั้งนะฮะเสายังไม่ได้ตั้งเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปสลับกับคันเดิมที่หน้างานนะครับเพราะ2คันนี้เป็นสัญญาต่อเนื่องนะครับ ลูกค้าเช่าต่อเนื่องนะครับผมก็จะเป็นรถยูทปรับสภาพใหม่ทั้งคันนะครับ ราคาสมเหตุสมผลครับราคาดีแน่นอน เนี่ยเดี๋ยวจะพามาชมรถที่กลับมานะครับชุดนี้ก็รอออกไปนะครับผม รอออกปล่อยเช่าทั้งขายนะธีรพัฒน์เองก็จะเป็นคนดูแล รถกระเช้า มือหนึ่งมือสองแล้วก็รถยกโฟล์คลิฟต์มือสองนะครับ มีทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์เบนซินไฟฟ้านะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่บริษัท United Motor Work หรือว่าติดต่อมาที่เซลล์ธีรพัฒน์ได้เลยนะครับ ยินดีเข้าไปดูหน้างานของลูกค้าเพื่อเลือกเครื่องจักร หรือตัวรถ ที่เหมาะสม กับหน้างานให้ลูกค้านะฮะเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0985387456 นะครับ หรือแอดไลน์ด้านล่างนี้มาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ